เฮีย ปั๊มแบบ GT อะเฮีย ปั๊มแบบเดินลงมา อุ้ยใกล้ๆเลย โอ้ย
โจใช่ไหม
โอ้ยเรื่องหมายตีป๊อป กระพงคอเข้ามาตัว5-6 โลเลยเมื่อคืน
ข้าวต้มครับ
จ้าเอกลูกไหนดูคันเบ็ดนี่ตอนเย็น
ไม่กิน
คันเบ็ดที่โพสต์ว่า
ปลาพงปลาพง
ลืม
ปลาพง เด็ดโจ โชว์ deep dive หน่อยอาจารย์
Deep Dive เหรอ อ๋อ น้ำเช้า สมควรจะมีแต่ว่า ไม่ค่อยได้ทำออกมาบ่อมันจำกัด
เนี่ย
ทำขายเฉพาะเพื่อนๆ สนใจก็ทักมา
ทักมา
ก็ทำมาให้ แต่ไม่รู้ว่าจะได้สีไหนนะ แล้วแต่มี
เดี๋ยว
แล้วเจอครับวันนี้
โดนปล้นกันเยอะบ่อย
สวัสดีครับ
โดยทุกทริปใช้อะไรวะ
เนี่ยครับ Deep Dive
Deep Dive
เหยื่อสั่งแล้วไม่อยากจะได้นะ
สั่งแล้วไม่ค่อยอยากจะได้ <laughs> เจ้าของไม่ยอมทำ
แล้วแต่ลมเขา
คาถาอาจารย์ให้มา
คาถา Deep Dive
ก่อนใช้
ก่อนใช้
อยู่กับกูแล้วมึง
โอม ปลาตัวใดใช้กรรมหมดสิ้น จงโดดจงดิ้นมากินเบ็ดข้า
เอาละครับกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว บ้านบ่อสเตชันนะครับ เตรียมตัวแล้วครับนักกีฬาเข้าที่หมดแล้ว เช็คเบรกให้พร้อมนะครับ เตรียมรับแรงปะทะ โจจะอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราไปดูกันอีกพักหนึ่งเดี๋ยวดูฝั่งนี้เดือดไงครับ พร้อมแล้วครับจะเริ่มแล้วครับ
โอ้โหแต่ละเสียงลง
ครับ
โดนแล้วเหรอ
เดี๋ยวออกไหมอ่ะ ผู้หญิง โอ้ยพี่เอ๋โดนแล้วเว้ย พี่เอ๋เอาออกไหมอ่ะ เฮ้ยน้าระวังครับ เฮ้ยโอ้โห เป็นเรือไปเร็วระเบิด ขาดเฮ้ยหลุดครับ อุ้ยระวังครับ
ระวังหลังนะระวังหลังนะ
ระวังหลังนะครับ
โอ้เก็บไปนะ
ไหวไหมจานเอก
ประตูมันดีป่ะคันเปล่า ประตูมันดีป่ะ
เอาอยู่ วิ่งขวา ไม่ได้เลย อะไรนะระวังนะครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เบรกเจ้าเลยว่ะ
ตัวเดิมอ่ะตัวที่กินที่แหละ หมด โคตรใหญ่เลย
เอาคันนั้นไปแล้ว ของเก่งนี้ละ ขวา
ลงมันครับ โอ้โห โอ้โหดูอูเยอะ
หน่อยเดี๋ยวคันนั้น
ดูอูเยอะดิสุดยอด โอ้โห เยอะๆเป็นปลาตัวเล็กเลยอ่ะ
ตัวเล็กเลย
เออเยอะเป็นปลาตัวเล็กเลยอ่ะ โอ้ใหญ่จริง เยอะเป็นปลาตัวเล็กเลยอ่ะใหญ่พี่เอ๋
เบิร์ดเอาเลย
สวิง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 
นี่ครับนี่ครับใกล้ๆเลย
เอาเลยเอาเลย
ออกไกลนะออกไกลนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แล้วก็ลากมาแต่ว่าลากมาใกล้ๆเสา
มีกด
เอาเลยไหมเธอ
ไม่ได้ไปดูโซน
เอาคันไหน เอาคันไหนเราจะได้ไปใส่
ฝั่งนู้นกัดนะ
กัดตรงนู้น
กัดริมคนเดียวเงียบๆ
เงียบๆบอกแล้วเดี๋ยวก็โดน
เดี๋ยวบ่อเทไปแน่
ใช่
อันนี้ไว้นี่นะ
เอาคันไหน
คลิปนี้ผมว่ามันเพราะผมนี่แหละ เยอะเยอะทำให้เอ๋หงอยเลยอ่ะ ไม่ได้เยอะนะวิ่งลากออก ใช่ไหม ลากแบบชักเยอะนี่ดูดูดูนี่ดูดูดูดิมันต้องอย่างนี้ดูดิดูดิ ดูดิ เอาเลยครับเอาเลยครับตีเลยครับ
ที3เอง
โอ้โหอาจเป็นปลาตัวเล็กเลย ลากออกมาครับลากออกมาไม่งั้นเดี๋ยวเข้า ลากออกมาลากมา
เอากระเป๋าไหม เอาคันเลยไหม
นราม นรามไปไหนนะ
ปิวโอเค อย่าสุดเลย
เอาไปเลยไปเลยคันไป
นี่ครับ เหียถนัดเฮีย เจียวหาย ยังมีตัวอยู่ป่ะพี่
มีเมื่อกี้มันกัดกูอยู่
เฮีย ทะลุแล้วดึงเลยเฮียดึงเลย ดึง ดึงออกไหมพี่เอ๋เอาเร็วเร็ว เร็ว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  เร็วเดินออกมาเดินออกมา
น้ำต้องเดินมาดิน้ำต้องเดินมา เข้าเสาอีก
ไม่เข้าโอ้ยสวยโอ้ยพี่เอ๋แม่งดีว่ะเก็บสาหร่ายให้หมดเลย
ดูสาหร่ายพี่ตุล
พี่เอ๋เก็บสาหร่ายให้หมดเลย
พี่เอ๋เอาคันนู้นไป
จิบใจครับ เดินไปเดินไปนั่นแหละเฮียงัดกลับงัดกลับงัดกลับให้อยู่ เฮียแจ๋วครับเฮียเฮียเอาให้อยู่นะ เดี๋ยวเข้าหัวรหัสนะ
เฮียเข้าแล้วเฮียเดินหน้าเดินไปนู่นเลย
เดินเร็วปาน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 เข้ามา
ปานเลย
ปานเข้ามาเฮีย ปานแบบ GT อะเฮีย ปานแบบ GT อะเฮีย
เขายังนู่นเดินไปนู่นเลยเดิน
เฮียปลาค้ำหัวตัวต่อตัวไง
นู่นติดแล้ว เฮียไปเฮียเดินมาอีกเดินมาอีก
งัดไว้งัดไว้งัดออกมา พี่หย่อนป่ะหย่อนนิดนึงป่ะ เนี่ย หย่อนหน่อยเฮียหย่อนหย่อนไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดล็อกไม่ต้องเปิดเบรก หย่อน
เปิดหน้าลอกนิดนึง
หย่อน
ออกแล้ว
ออกแล้วโอเคปั๊มเลยเฮียปั๊มเหมือน GT อะเฮีย
ตัวใหญ่นะเนี่ย
ยังหย่อนใหม่เฮียหย่อนใหม่ยังไม่ออกยังไม่ออก ยังไม่ออกเดี๋ยวขาดยังไม่ขาดขาเสาขยับเห็นไหมออกแล้วเอาออกแล้ว เอาไว้อยู่ <laughs> ไปเฮียมาเลยครับเฮียเดินตามมาเลย
เฮียมานี่หน่อย
ไปกระโผล่แล้วแก้วครับเฮียโอ้โหตัวไม่ใหญ่ โอ้โห
ไปแล้วหนอน
ขอบคุณครับ
เล่นกูหอบเลยสัตว์
ว่า
นี่ดีกว่าวะ
นี่ไปเลย หมอเล็กหมอเล็ก
หมอเดฟ
ตัวเดียวเองเหรอ
ตัวเดียวพี่
ตรงนั้นไม่แดก
กินสองที
ไอ้กูเห็นมึงหลุดนี่
ขาดเลยพี่ไม่หลุด
อยู่ใกล้ๆนี่ อยู่ใกล้ๆน้ำอยู่ใกล้ๆขาดเลยอ่ะที่เข้าเสาอันนั้นน่ะนะ
สองล้อยังขาดอ่ะ
เฮีย
จริงๆผมเลยโกรธเนี่ย
เฮียวันนี้ขาดไปสองตัวใช่ไหม เขียวไหนปะ แถป่ะ แถป่ะ แท้ไหม ไม่แท้อ๋อ ผมก็นึกว่าแท้ขวางมาตั้งนี่ โอ้ผมก็นึกว่าแท้
หนักสลาย
อ๋อหนักสลายโอ้
ไม่มีใครคิดจะช่วยเขาเลยเหรอ เออว่ะไม่มีใครช่วยเลยว่ะ เออปล่อยไว้งั้นแหละเออให้แกช่วยตัวเองแกเก่ง
แน่นอน
โอ้โถช้อนทำไม คนพันนี้ไม่ต้องช่วยหรอก
แน่นอนโอ้โห มันกินกุ้งเล็กเฮียโดนเอาไปกิน
ขโมยเอาไปกิน
เฮียโดนขโมยแล้วนั่งอยู่ตั้งนาน เลย
ใส่กระชังพี่เอ๋ไปเลย
แต่กระชังพี่เอ๋เลยนะชังโจอยู่นั่นไงเหยื่ออะไรวะเหยื่ออะไรวะ
ปลาหนุ่มไปไหนอะ
ปลายาง
ปลายางเฉย สีสวยว่ะ นี่ก็เยอะอยู่เนี่ยผมก็บอกแล้ววันเนี้ย ต้องเอาออก เราออกแล้วใส่ drop shot อ้าวขาดแล้วเนี่ย เรียบร้อย
ทะลุไปฝั่งนู้นทะลุไปฝั่งนู้น
ทะลุอะไรฝั่งนู้นนะ
ปลา
โดนอะไรอ่ะ
ปลาดิ
ไม่ใช่เข้าเสาเหรอ
อืม
ไหวไหม
ครับ
นี่ปลาจะเข้าต่อครับแล้วก็ใช้ดึงสายกันเพื่อหลบต่อ หลบรหัสเนี่ย ปลาเข้าอยู่อันนู้นครับเดี๋ยวดูซิว่าพี่เอกจะได้ป่ะ นานเลยใช่ป่ะ อีกนานฝ่าจะออกเลยฮะ ต้องรอครับเดี๋ยวปลาออกแล้วเดี๋ยว มาดูกัน เพราะว่าเข้าไปแล้วแต่ปลายังอยู่นะ เช็คดูนะ เรียบร้อยขาดเป็นที่เรียบร้อย
ไปแล้วดึงไปแล้ว
นำไม่อยู่ มันน่าจะหลุดไปแล้วเนาะ
มันดึงดึงอยู่แหละแต่ขี้เกียจรอ
ดึง ขาดครับผมวันนี้กลับบ้านดีฝ่านะ <laughs> ต่อใหม่ดีกว่า หมอถุยหลุดอ๋อที่เยอะอยู่นะอันนี้ป้าได้พงคืนมาแทน กี่ตัวว่ากระพงมึงซัดมาสองตัวตัวนั้นตัวใหญ่ของใครวะเนี่ย
โตไง
มึงอีกเหรอเชี่ย 3 ได้ 4 4เลย
สี่เลย ดูท้องดิ
มันรักกัก กลับบ้านดีกว่าครับง่วงแล้ว กลับบ้านเราเก็บคันขึ้นมา รถไม่ติดด้วย กลับแล้วครับสวัสดีครับ โอ้ยเดี๋ยว น้ำเช้ามันมากแล้ววันเนี้ย